สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะคะ ต้องบอกว่าเคสนี้เป็นอีกเคสนะคะ ที่คนเลือกทรงเยอะมากๆนะคะ
ใช่ค่ะ
ลงรูปไปทีไรเนี่ยกระแสตอบรับดีตลอดเลยนะคะ คนกดไลค์กดแชร์เนี่ยเรียกได้ว่าเพียบเลยนะคะ ก็เคสนี้นะคะเป็นเคสเสริมครั้งแรกนะคะ น้องๆคนไหนนะคะ ที่ไม่เคยเสริมจมูกมาก่อนนะคะ อยากเสริมจมูกครั้งแรกอยากเอาวิดีโอไปให้คุณพ่อคุณแม่ดูในการ
ค่ะ
ตัดสินใจเนาะนะคะ ก็ส่งเคสนี้ไปได้เลยนะคะ มาค่ะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับน้องกันนะคะ อันนี้น้องชื่ออะไรนะคะ
น้องมิวค่ะ
น้องมิวเนาะน้องมิวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้กี่เดือนแล้วคะน้องมิว
อันนี้สามเดือนแล้วค่ะพี่
สามเดือนแล้วเป็นยังไงบ้างจากเดือนก่อนๆที่เราเคยไลฟ์ไป
ใช่ค่ะ ก็คือรัดแกนมากขึ้นค่ะพี่ แล้วก็มีหลายคนทักเข้ามาในจี ติ๊กต็อกบ้างว่าแบบว่าทำที่ไหนจมูกสวยมากคือแบบพอใจมากค่ะพี่
มันดูเข้ากับเราแล้วมันก็ดูเป็นธรรมชาติเนาะ
ใช่ค่ะพี่
นะคะโด่งแบบเป็นธรรมชาติโด่งเหมือนคุณพ่อคุณแม่ให้มาเลยนะคะ นี่นะคะ สวยมากๆเลย ย้อนกลับถามน้องมิวนิดนึงว่ารู้จักธีรธรคลินิกได้ยังไงนะคะ
อ่าคือพี่สาวเคยมาทำอยู่อะค่ะ เคยมาแก้จมูกที่นี่ แล้วก็พี่สาวก็แนะนำมาว่าที่นี่ดีนะ หนูก็เลยไปหาข้อมูลเพิ่มเติมว่าแบบว่ารีวิวเป็นยังไง คุณหมอเป็นยังไง มีความเชี่ยวชาญทางด้านโอเพ่นไหมอะไรแบบเนี้ยค่ะ
แล้วก็ได้เข้ามาทำเองเนาะกับตัวเลยเจอกับตัวเลยเป็นยังไงบ้างคะตั้งแต่วันแรกที่ก้าวเข้ามาถึงวันนี้ครบสามเดือนแล้วการบริการคุณหมอเป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ คุณหมอให้คำแนะนำดีตลอดเลยค่ะพี่เวลาเราสงสัยตรงไหนก็สามารถแบบว่าทักเข้ามาถามคุณหมอได้เลยแล้วก็คุณหมอจะคอยแบบว่า มาดูตลอดนะคะพี่มาดูแผลดูอะไรแบบทุกรอบเลยค่ะ
แล้วพี่พยาบาลล่ะคะการบริการต่างๆเป็นยังไงบ้างคะ
เหมือนพี่น้องเลยค่ะพี่แบบว่าคุยกันเป็นกันเองมากแบบว่า คือเขาก็จำเราได้เลยว่าแบบว่าเราเคยมาทำนะเคยคุยอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยก็แบบคุยกันสนุกมากค่ะ
นะคะไม่ได้น่ากลัวไม่ได้เครียดเนอะ
ใช่ค่ะใช่
ใช่ค่ะ
มาคลินิกทำความงามไม่จำเป็นต้อง
เหมือนบ้าน
ใช่ค่ะ
เครียดไม่จำเป็นต้องกังวลนะคะ
ใช่
บริการดีมากค่ะ
นะคะพูดถึงฝีมือคุณหมอนิดนึงดีกว่าหลังจากที่เราได้ทำกับตัวแล้วเป็นยังไงบ้างฝีมือคุณหมอ เก่งสมคำล่ำลือเหมือนคนที่เขาแบบพูดพูดกันมาไหม
เก่งสมคำล่ำลือเลยค่ะแล้วก็ คุณหมอมีความเชี่ยวชาญสูงด้วยแล้วก็มีความปลอดภัยสูงด้วยอะไร
นี่นะคะแล้วก็การทำของเราเป็นการทำแบบหลับเนาะสำหรับการทำแบบโอเพ่นนะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
คะ ก็จะมีทั้งคุณหมอนะคะคุณหมอกันเนาะคุณหมอดมยานะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีพี่พยาบาลอีกนะคะเรียกได้ว่า standby กันเต็มห้องเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องกังวลไม่ต้องห่วงเลยนะคะอันนี้ feedback ก็ดีใช่ไหมคะเพื่อนๆเป็นยังไงบ้าง
feedback ดีค่ะ เพื่อนๆชอบค่ะเพื่อนๆบอกว่าดูเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยเหมือนลูกครึ่งเลยประมาณนี้
นี่ใช่ค่ะ
ใช่หน้าเหมือนลูกครึ่ง
ใช่
หน้าเปลี่ยนจริงๆเดี๋ยวแอดมินให้ดูด้านข้างอีกรอบนึงนะคะ
จริงๆนะคะ อ่า นี่นะคะเสริมครั้งแรกโด่งได้ขนาดนี้แบบปลอดภัยด้วยนะคะทุกคนเพราะบางคนเนี่ยเผลอไปดันนะคะให้มันโด่งด้วยซิลิโคนเนาะ
เนาะ
นะคะในอนาคตก็อาจจะทะลุได้แต่อันนี้คือปลายไร้ซิลิโคนนะคะ
ใช่ ปลอดภัยอยู่ได้แบบยาวๆเลยนะคะ
ใช่ยกเว้นอย่างเดียวค่ะอยากเปลี่ยนทรงเท่านั้นเองนะคะ
ใช่
แต่เรื่องความปลอดภัยเนี่ยอยู่ได้ยาวๆแน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ปรับผนังกั้นแกนกลางนะคะ ยืดโครงสร้างนะคะนี่นะคะจะเห็นว่าปลายจมูกมีความเชิดความโด่งมากขึ้นนะคะ
ใช่
ยาวมากขึ้นนะคะ
สวยน่าเปลี่ยนเลยเนาะ
สวยน่าเปลี่ยนจริงๆ
แบบเป็นสายฝอไปเลยนะคะ
ใครชอบทรงนี้นะคะแคปได้เลยนะคะเดี๋ยวก่อนจากกันนะคะเดี๋ยวให้ฝากทิ้งท้ายนิดนึงค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนในวัยมหาลัยก็ได้หรือใครๆก็ได้ที่กำลังตัดสินใจเนาะอยากเสริมครั้งแรกแต่ไม่เคยมีความรู้ด้านศัลยกรรมมาก่อนเลยแนะนำหน่อยค่ะ
ใช่ ก็ ถ้าก่อนจะทำก็ปรึกษาแบบว่าปรึกษาคุณหมอก่อนนะคะแล้วก็ดูรีวิวดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สำหรับตัวมิวมิวแนะนำที่นี่นะคะเพราะว่ามีความปลอดภัยจริงๆแล้วก็คุณหมอก็ให้คำแนะนำดีมากเลยก็คือถ้าใครสนใจก็มาปรึกษาได้ที่ธีรธรคลินิกเลยค่ะ
นี่นะคะก็อยากสวยแบบน้องมิวอย่ารอช้านะคะตามมาได้เลยทำวันนี้สวยวันนี้นะคะทุกคนยังไงก็วันนี้ขออนุญาตลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ